พรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้ว
ครับ
ขอนิยามความรักของทั้งคู่หน่อย นิยามความรักของ
อ่ะ ตอบเลยตอบเลยตอบเป็นตอบเป็นนิยามเลย
ก็เฮ้ยตอบตอบตอบยากนะ นิยามความรักผมรู้สึกว่า
ใช่ ทำไมเสียงแผ่ว
เออ
เอา
เสียงสองตลอด
พอ
โอเคผมก่อนละกันก็ สำหรับผมความรักมันคือความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเรา อยากดูแลใครเราอยากอยู่กับเขาเราอยากให้เขามีความสุขมีชีวิตที่ดีเห็นอยากเห็นเขามีรอยยิ้มเสมอครับ
ครับผมคือผมก็ เอาง่ายๆก็คืออยากกอบเขามาเลยแหละแต่ว่าคือเราเรามีเรามีความรู้สึกที่แบบสับสนกับตัวเองอยู่อย่างหนึ่งคือแบบเวลาบางครั้งที่เราเรามีความรักเนี่ยเรารู้สึกอยากดูแลอยากอยากทำนู่นทำนี่ให้คนคนนู้นคนเนี้ย อ่าแล้วแต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากถูกรักเหมือนกันแล้วเราก็รู้สึกเวลาเราชอบมากเวลาที่แบบมีใครมาดูแลเรา มาใส่ใจเราให้ความรักเราครับผม
หลีเสียงหน่อยหนึ่ง
ฮะ
<laughs>
ถ้าให้บอกรักหรือแสดงความรักแบบไม่มีคำว่ารักเราจะสื่อสารความรักยังไง
ประมาณนั้น
เชื่อไหมว่าคำตอบของเราสองคนคืออันเดียวกัน
เอองั้นให้เขาตอบก่อน
ไม่เอาต้องไม่ต้องตอบพร้อมกัน
เขา copy paste
ต้องตอบพร้อมกัน
อ่ะตอบพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม
ต้องวางไมค์ก่อนใช่ไหม
เออ
ใช่มันคือมันคืออย่างเดียวกันอยู่แล้วยังไงแบบ
อ่ะเหรอ
มั่นใจว่าเป็นอย่างเดียวกัน
อ่าอ่างั้นหนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
เป็นไงเรารู้ได้ไงอ่ะเรารู้ได้ไง
ก็
มัน
เราเรามันมันเป็นสิ่งที่เราทำเราสองคนเคยทำตลอดแบบทำด้วยกันตลอด
ใช่ มันหลายความรู้สึก
<laughs> ดูตาด้วยดูตาด้วย
มันหลากหลายความรู้สึกนั่นแหละมันมัน
แน่แน่
มันส่งไปได้
เรารู้สึกว่ามัน impact สุดแบบว่ามันมัน stable สุดแบบไม่รู้อะเราเราชอบปะ
อ่ะ งั้นให้ create ของขวัญวันวาเลนไทน์คนละหนึ่งชิ้นเป็นของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก
โอ้ย
อยากจะ create อะไรเอ่ย
ก็ผมแล้วป่ะผมไม่จะมันจะหาที่ไหนได้อีก
เฮ้ยแล้วพี่จะตอบอะไรอ่ะ
ก็เราพี่ไง
ใช่ก็ตัวผมนั่นแหละ
ก็เอาพี่มาให้ผมนั่นแหละเออ
เราก็เอาแชปมาให้ผม
ไม่พายส่ง ไม่ต้องพายแล้วค่ะ
<laughs> น้ำตาลขึ้นน่ะจอนเหลวหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อื ม
อ่าก็คือต่างคนต่างเอาตัวเองเป็นของขวัญให้กันและกัน
พลีกายนะครับมอบกายยกให้ทั้งตัว
คือการดูแลกันและกัน
อ่าใช่พลีกายเลยเหรอ
ค่ะอ่า อวยพรวันวาเลนไทน์แฟนๆนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับแฟนๆนะครับผมที่อ่าจะเข้าสู่วันวาเลนไทน์เนี่ยครับผมก็ ขอให้มีความสุขกับวันวาเลนไทน์ครับผมไม่ว่าจะมีมี ความรักหรือว่าจริงๆผมว่าทุกคนมีความรักแหละแค่บางครั้งอาจจะเราอาจจะไม่ได้มองมันแค่นั้นเอง
ให้ทุกคนมีความรักที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็คนรอบตัวมีความสุขครับ
ใช่ขอให้มีความสุข
โอเค